ปันธงฮะไปซ่อนเงืมานในแบบนี้โดยไม่ออกพลรกองเงินกู้พยายามที่จะทำนะ,ะเป็นเงินดิจิตอลออกมาในรูปแบบใดก็แล้วแต่นะฮะและใช้วิธีการโยกเงืมาเหมือนสมัยพลเอกประยุทธ์ที่ผ่านมานะครับและทําแบบนี้ซ่อนในแบบนี้นะฮะซุกไว้แบบนี้สิ่งที่ตามมาไม่ว่าจะเกิดเป็นทิศทางใดก็แล้วแต่ไปทําการแจกในช่วงวันนี้ช่วงเวลานี้ นะครับรับรองยืนยันฟันธงได้เลยมีคนติดคุกสวัสดีครับมาพบกับผมเทอักดักจิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววีหกนิวสนะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะเกี่ยวข้องเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยเฉพาะเรื่องของงบประมาณซึ่งคราวนี้มีการซ่อนงบประมาณนะครับที่เกี่ยวข้องกับเงินกู้เงินดิจิตัลไว้ในงบประมาณปี2567ไปติดคุกเสวยสุขที่บ้านได้กลายเป็นนักโทษเทวดาสิ่งนี้คือประเด็นผมพูดมาทั้งหมด เพื่อที่จะกราบเรียนว่าทั้งนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรียุติธรรมกรมราชทั์มีหน้าที่ต้องปฏิบัติราชการให้เป็นไปตามแผนงานโครงการ6ปีงบ38,900ล้านบาทและให้เป็นไปตามมาตรฐานสาหาประชาชาติโดยเคร่งครัดถือหลักโปร่งใสไม่เลือกปฏิบัติ ไม่ปล่อยให้เรื่องนี้เยาะเย้ยย่ำยีหลักนิติธรรมของประเทศต่อไปเพราะมันอาจจะกลายเป็นน้ำพึ่งหยดเดียวครับท่านประธานน้ำพึ่งหยดเดียวที่ไม่เพียงแต่จะทำฝันที่จะอยู่การขอเป็นเรื่องที่ไม่ยากแต่ต้องเข้าใจก่อนว่าวันนี้นะครับเพียงแค่เป็นสเต็ปเนี่ยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยเนี่ยเราใช้เงินปีหนึ่งเนี่ยเป็นแสนล้านนะครับถ้าหากว่าจะเป็นทั่วหน้าขึ้นมาเราต้องใช้เงินเพิ่มอีกประมาณปีละ6 0,000 000ล้าน นะครับและอย่างที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่ปริมาณผู้สูงอายุทุกปีเนี่ยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นคนที่จะต้องใช้สวัสดิการตัวนี้1,000บาทมีเพิ่มมากขึ้นทุกปีต้องเรียนว่าถ้าผมถ้าไม่ใช่ผมครับขออภัยถ้าหากว่าสํานักงบหรือรัฐบาลมีเงินพอผมเชื่อว่าทุกคนอยากให้เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ย ตัวเลขที่ผมไปเช็คมาล่าสุดปี2,565เนี่ยคนเสียภาษีนะครับผู้ที่ขึ้นทะเบียนเสียภาษีกับกรมสรรพากรเนี่ยปี65มีอยู่ประมาณ11ล้านคนจาก11ล้านคนนั้นมีคนเสียภาษีจริงๆอยู่เนี่ยประมาณ4ล้านกว่าคนไม่ถึง5ล้านคนแน่นอนนอกจาก เงินภาษีของพี่น้องประชาชนแล้วเนี่ยยังมีเงินภาษีจากบริษัทห้างร้านเงินภาษีสพรพสามิตอะไรต่างๆแต่อยากจะชี้ให้เห็นว่าจาก65ล้านคนทานโทษนะครับ65ล้านคนของคนไทยนั้นวันนี้เรามีคนเสียภาษีอยู่เพียงแค่ไม่ถึง5ล้านคนไม่ถึง10%ของประชากรคนไทยนะครับดังนั้นไอ้เงินขาเข้านั้นเนี่ยมันมีอยู่น้อยนิดแต่ว่าเงินขาออกนั้นเนี่ยทุกคนอยากจะให้มีทุนหน้าทุกคนอยากจะให้มีการดูแล นะครับผมคิดว่าสิ่งสําคัญคือเราควรจะเน้นดูแลกลุ่มคนที่เปราะบางและก็มีความเดือดร้อนมากที่สุดเสียก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆถัดไปตามลําดับอยากจะเป็นสังคมที่ดูแลทุกคนให้ท่ัวนน้าได้จริงๆอย่างที่ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหลายท่านได้ขอมาแต่ก็เห็นใจครับทางกระทรวงการคลังและโดยเฉพาะอย่างยิ่งสํนานักก็ประมาณที่มีรายได้เข้ามาค่อนข้างจํากัด เราเองก็ไม่อยากจะทําให้งบประมาณเป็นงบขาดดุลทุกปีทุกปีนะครับปีนี้ก็คู่มาอีกหลายแสนล้านนะครับแต่ถ้าหากว่าต้องการท่วนหน้าจริงมันก็จะเพิ่มภาระให้กับทางงบประมาณแล้วก็สร้างเรียกว่าขาเข้าเนี่ยมันยังไม่เพียงพอเมื่อไร่ที่มีเพียงพออย่าว่าแต่1000บาทเลยเราก็อยากให้ถึง3,000ันบาทกี่พันบาทเราก็อยากจะให้ทางนั้นแต่ว่าวันนี้รายจ่ายกับรายรับยังไม่บาลานซ์ที่ผ่านมา นะครับพักเพื่อไทยก็มีการโจมตีรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ะเป็นรัฐบาลจอมกู้กล่าวหาใช้วาทกรรมในเชิงการโจมตีแต่คราวนี้นะครับจา,กการณาแถลงของคุณจุลิลักษณะวิสิ์นะครับออกมาชัดเจนนะบอกว่ารัฐบาลที่กู้มากกว่าของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์กลับกลายเป็นรัฐบาลของเศรษฐาทวีสินกู้มากกว่าเดิมนะครับและทําให้ประชาชนเป็นหนี้มากกว่าเดิม แต่นั่นไม่ใช่เป็นประเด็นหลักประเด็นหลักก็คือเงินดิจิทัลหรือพรบเงินกู้อยู่ไหนคุณส่วนจําได้ไหมฮะตอนแรกเขาบอกว่าจะใช้เงินดิจิตัลไม่จําเป็นจะต้องกู้ไปไปมามาจนกระดานว่ามันขัดต่อกฎหมายตอนแรกก็บอกว่าถ้ากฎหมายอันไหนที่มันขัดในสิ่งที่เขาจะทำก็ให้ไปแค่กฎหมายพอมันแก้ไม่ได้แก้ระเบียบและแก้กฎหมายไม่ได้เขาก็จะออกพรบเงินกู้ พอจะออกพรบงเงินกู้ก็ส่งเรื่องไปยังกฤษฎีกาให,ให้ทำการตีความว่าสามารถทําได้หรือไม่นะครับกฤษฎีกาก็ตีความนะนะบนหลักเดิมบอกว่าทาได้แต่มีเงื่อนไขนะรัตนบะุญม,มันเขียนไว้ว่าจะต้องเกิดวิกฤตภายในประเทศถ้าไม่เกิดวิกฤตเหมือนช่วงโควิด -19 หรือสถานการณ์สภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำหนึ่งขั้นติดลบเนี่ยคุณไปทำเนี่ยก็ไม่ได้แต่ถ้าผ่านสภาผู้แทนษฎรก็ทําได้ถ้าสภาผ่นาน นะก็ทําได้แต่สิ่งที่ตามมาก็จะมีผลทางกฎหมายนะครับพรสาสถานการณ์ไม่วิกฤตแล้วไปผ่านสภาผูแ้แทนสาษนรสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือผู้ที่ผ่านกฎหมายนี้จะต้องรับผิดชอบทุกคนและหนักกว่าพลเรือนด้วยนะครับสิ่งเหล่านี้กําลังเกิดขึ้นและเป็นประเด็นสําคัญแต่เชิงงานสังเคราะห์ที่เด็ดกว่านั้นเด็ดกว่านั้นคืออะไรนะฮะตอนนี้ เขาเพิ่มก็มานเข้าไปในการกู้อีกหนึ่งแสนล้านนั่นหมายความว่าโอกาสค่อนข้างจะสูงที่เขาจะไม่ออกพระบเบาเงินกู้อีกนะครับเขาก็เอาส่วนนี้ไปฝังเงินดิจิตอลเนี่ยไปฝังไว,งว้งบประมาณประจําปีพุทธศักราช2567ถ้าไม่ผ่านขึ้นมาล่มก็ล่มด้วยกัน ซึ่งแน่นอนรัฐบาลจะต้องพยุงตัวเองให้ผ่านง้อมาณให้ได้ในปี2,567ซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่วันที่3มกราคที่ผ่านมาพอผ่านเสร็จเขาก็จะโยกเงินนะทุกกระทรวงทบวงกรมจึ่งเขาเผื่อไว้แล้ว1ส0ล้านมาออกเป็นเงินดนะิจนะิทัลเพื่อเลี่ยงกฎหมายและสามารถประกาศใช้เงินดิจิทัลได้แล้วอ้างเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจหุ้นส่วนคอยดูนะ เรื่องนี้ถ้าสมมุติว่าเป็นอย่างที่ผมเรียนไว้นั่นหมายความว่ายืนยันฟันธงฮะไปซ่อนเงืมานในแบบนี้โดยไม่ออกพรกลรกองเงินกู้พยายามที่จะทำนะเป็นเงินดิจิตอลออกมาในรูปแบบใดก็แล้วแต่นะฮะและใช้วิธีการโยกเอนมาเหมือนสมัยพลเอกประยุทธ์ที่ผ่านมานะครับและทําแบบเนี้ยซ่อนในแบบเนี้ยนะฮะซุกไว้แบบเนี้ย สิ่งที่ตามมาไม่ว่าจะเกิดในทิศทางใดก็แล้วแต่ไปทําการแจกในช่วงวันนี้นี้ช่วงเวลานี้นะครับรับรองยืนยันฟันธงได้เลยมีคนติดคุกแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเต์ศักดิ์จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ที่ราลงกนวงชาวไทยถวายพระพรว่าร่างคูลพะเลิงทวันสืราชายส,สูงเสื่อยำพูนพระเจ้าแผ่นดินสิริาราชแผ่นดินไทยในรัชกังที่สิล เพื่อปวงประชาสืบสานง,งานพระราศบิดาขอพระสยามเทวาคุ้ทองพระองค์แผ่นดินไทยมีความศักดิษษษ์สิทธิ์ฤทธามีใจเมืองเป็นสูงพลังแห่งความรุ่งเรืองมีพระหลักเมือง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองคุ้มครองปกปักรักษาแต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิพพเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาพิเศษครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระประมินทรรามาธิบดีศรีสินมหาวัชราลงกรมหิสอนภูมิพลราชวรางคูกิติสิริสม,มู์อดนุญยเดชสยามมินทราธิเบศรราชวรโรดมบรมมานาธบอมบพิตรพระวชิระกล้าวเจ้าอยู่หัว ชาตาทรงเป็นพระมิ่งขวัญพระบุญญาธิการดังรมโผใหญ่พระบาทลมมีนำชาพ้นไปนรัสดรเดือดร้อนนะแหงหุนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตามตา,ตาทรงเป็นกษัตริย์จอมทับเพียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอา,าสาทรงเป็นกษัตริย์ดวงใจของไทยประชาสทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนักราเนือยิ่งสิ่งใด ขอรัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน